สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็พาแม่พลอยนะคะ แม่พลอยเดินออกมาจากป่านะคะ มากินหญ้าโบโอมากินน้ำนะคะ บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ อาการแม่พลอยก็ ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ก็เอามาเดินนะคะ เพื่อยืดเส้นยืดสายมากินน้ำนะคะ มันยังขี้เหลวอยู่เลยนะคะ แต่ก็ไม่เหลวเท่าทุกวันนะคะ ทุกวันจะขี้ออกเป็นดินเลยนะคะ นี่ก็ ถือว่าเขาดีแล้วเพราะวันนี้เขาก็กินหญ้าอยู่นะคะ เพราะวันนี้เขากินหญ้าอยู่ก็ขี้ได้แค่นี้ใช่ไหม นี่นะคะ เขากิน
Yang hidung
ก็ยังกินหญ้า เขายังกินหญ้าได้นะคะ วันนี้กินหญ้าได้ถึงขี้เริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ ก้อนก็ไม่ก้อนเท่าไหร่ก้อนเร็วๆเลยนะคะ ทุกวันจะขี้ออกแต่ดินเลยนะคะ นะคะ ก็ถือว่าดีแล้วนะคะที่ ขี้ออกไม่มีดินนะคะ นี่ก็เริ่มดีแล้วนะคะ ดูแม่พลอยผอมมากเลยนะคะ <laughs> ตดด้วย ดีขึ้นแล้วแม่พลอยเราวันนี้ก็เริ่มกินหญ้าบ้างแล้วนะคะ เริ่มกินหญ้ากับอ้อยบ้างแล้วนะคะ แต่กินไม่เยอะนะคะ ถ้ากินเยอะก็ จะขี้ไม่เหลวแบบนี้นะคะ นี่ก็กินแค่ บางส่วนนะคะ ก็เลยยังขี้เหลวนะคะ แม่พลอยยังไม่ค่อยได้หายดีเท่าไหร่นะคะ ผอมมากเลยนะคะ เป็น3 วันนะคะ ฝากแม่ FC ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาแม่พลอยนะคะ ไปหาน้องขวัญ เย็นนี้นะคะ แต่ไปไม่ได้นะคะ อาการแม่พลอยนะคะ ยัง ขี้เหลวอยู่นะคะ กลัว ลูกเขากินเก็บขี้กินนะคะ ก็เลยไม่กล้าเอาไปนะคะ เพราะว่า กลัว อายาจิวตัวในจีซานุป้ายิบิกุตัวเฮ้ย นี่นะคะ เดินไปแล้วนะคะ อายาจิบิกุตัววะ นี่นะคะ เดินไป พ่อควานก็จะพาเดิน อยู่แถวนี้ก่อนนะคะ นี่ให้เขา เดินยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ ยังขี้เหลวอยู่นะคะ คุณแม่คะ ยังไม่กล้าเอาไปนอนอยู่กับลูกนะคะ นี่นะคะ ยังขี้จุดนี้นะทุกวันก็จะขี้ออกแต่ดินนะคะ วันนี้ก็ถือว่า ดีบางส่วนแล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวจะจิวตัวไปจู <laughs> อยากไปแล้วแม่พลอยอยากไปแล้ว เอาน้ำสาดอีกบ่ เดี๋ยวให้พ่อสาดอีกลูก เพื่อจะได้เบาตัวหน่อย จะได้ดีขึ้น หอมมากเลยนะคะแม่พลอยเรา <laughs> ไปแล้วอยากไปแล้วนะคะ อยากไปที่พักแล้วนะคะ ก็จะเอาไปมัดไว้ที่ศูนย์คดนะคะแม่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปติวๆเลยไม่ต้องบอกเลยนะคะยังไงก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ